หลังจากที่รีวิวใช้งานจริงกันไปแล้วนะครับสำหรับ Huawei Watch GT3 Pro ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Smart Watch ที่เหมาะกับสายสุขภาพมากๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น Smart Watch ที่แบตเตอรี่อยู่ได้นานที่สุดในตลาดแล้วนะครับแต่หลายๆคนก็คงอยากรู้ใช่ไหมล่ะครับว่าถ้าสมมุติว่านำไปเทียบกับ Apple Watch Series 7 ที่เป็นเจ้าตลาดเนี่ยหลังจากที่ใช้งานจริงแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาบ่นให้ฟังกันครับ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ที่โฟนทำขึ้นมาเนี่ยก็ทำมาจากประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกจริงนะครับหลังจากที่ใช้งาน2ตัวนี้เนี่ยพร้อมกันนะครับซึ่งก็วันนี้เนี่ยจะมาบอกกันแบบไม่กักเลยนะว่าชอบตรงไหนบ้างไม่ชอบตรงไหนบ้างซึ่งก็อาจจะไม่ถูกใจแฟน Apple บ้างหรืออาจจะไม่ถูกใจแฟน Huawei บ้างอันนี้เนี่ยแฟนๆก็อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับสำหรับดีไซน์และตัวเรือนนะครับเริ่มจาก Apple Watch Series 7 กันก่อนเลยนะ Apple Watch Series 7 เนี่ยเขาก็จะมีมาให้ทั้งหมด 3 วัสดุนะครับนั่นก็คืออลูมิเนียม สแตนเลสแล้วก็ไทเทเนียมนั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีมาให้ทั้งหมด 2 ขนาดนะนั่นก็คือ 41 มิลลิเมตรแล้วก็ 45 มิลลิเมตรนั่นเองครับซึ่งก็จะอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนหน้านะซึ่งรุ่นก่อนหน้าเนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านี้นะแต่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีการขยายหน้าจอให้มีความเต็มขอบมากขึ้นเลยทำให้เราเนี่ยได้หน้าจอแสดงผลที่มีความเต็มตามากขึ้นแต่เมื่อนำไปเทียบกับ Huawei Watch GT แล้วนะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอที่เล็กกว่านะสำหรับหน้าจอของ Huawei Watch GT3 Pro แล้วเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ทั้งหมด 2 ขนาดเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ 43 มิลลิเมตรแล้วก็ 46 มิลลิเมตรเหมือนกันครับและหลังจากที่โฟนได้ลองใช้งาน 2 ตัวนี้พร้อมกันแล้วนะครับซึ่งความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยมันก็เวลาที่โฟนใช้ Apple Watch ใช่ไหมมันก็จะให้ความรู้สึกที่แบบว่าอาจจะเต็มตากว่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมาจากขอบหน้าจอของเขานะครับที่มีความบางมากๆมันเลยทำให้เรารู้สึกหน้าจอของเขาเนี่ยมีความเต็มตากว่ามากนะแต่ถ้านำไปเทียบในทางสเปคแล้วเนี่ยหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าซึ่งหลังจากที่โฟนใช้งาน Huawei Watch GT3 Pro ตัวนี้แล้วเทียบกันเนี่ยหน้าจอเขาเนี่ยก็ถือว่าใหญ่เลยนะครับใหญ่แบบว่าเรารู้สึกได้ว่ามันใหญ่นะแล้วก็ขอบหน้าจอของเขานะครับที่มีความหนาเนี่ยมันเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันใหญ่ไปด้วยกันหมดนะครับเมื่อมาอยู่บนข้อแขนของเราแล้วนะมันก็จะรู้สึกว่าหนักไปด้วยกันหมดเลยนะครับและถ้านำมาเปรียบเทียบกันนะครับสำหรับโฟนแล้วเนี่ยโฟนรู้สึกว่าโฟนชอบ Apple Watch มากกว่านะครับถ้าถามว่าขนาดหน้าจอมันต่างแบบว่าเห็นชัดเจนขนาดนั้นไหมเนี่ยก็ต้องตอบเลยนะครับว่าไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันก็นิดเดียวเองจริงๆนะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยมีขนาดที่เบากว่านั่นเองครับสำหรับหัวข้อถัดมานะครับนั่นก็คือการใช้งานทั่วไปนั่นเองครับสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วเนี่ยโฟนจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 หัวข้อย่อยนะนั่นก็คือการแจ้งเตือนการโทรการเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วก็การใช้งานร่วมกับแต่ละ OS นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในเรื่องของการแจ้งเตือนกันเลยครับ สำหรับการรับการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในฝั่งของ Apple Watch Series 7 กันเลยนะครับ ซึ่งเท่าที่โฟนลองแล้วนะครับโฟนก็รู้สึกว่า Apple Watch Series 7 เนี่ยเขามีการรับข้อความที่ไวกว่าแล้วก็ดีกว่านั่นเองครับ รวมไปถึงการตอบกลับนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็สามารถทำได้หลากหลายกว่านะครับ และตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังรองรับการตอบกลับแบบแป้นพิมพ์อีกด้วย ซึ่งก็remark ไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะรองรับแค่ภาษาอังกฤษเพียงเท่านั้นครับ แต่ก็ถือว่ามีมาให้เราใช้งานเหมือนกันนะ มาในฝั่งของ Huawei Watch GT3 Pro กันบ้างครับ ซึ่งเท่าที่ลองแล้วเนี่ยโฟนรู้สึกว่า Huawei เนี่ยเขามีการรับการแจ้งเตือนที่บางครั้งก็ไวแต่บางครั้งก็delay เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเกิดจากอะไร ซึ่งก็อาจจะเกิดจากนาฬิกาเองนะครับ หรือว่าอาจจะเกิดจากโทรศัพท์ และหลังจากที่โฟนได้ลองนำไปทดสอบแล้วนะครับ นั่นก็คือนำไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เครื่องเดียวกันเลย ให้เขาเนี่ยแจ้งเตือนพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งสำหรับ iPhone แล้วเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อได้พร้อมกัน 2 เครื่องใช่ไหม อย่างเช่นมีคนแจ้งเตือนมาเนี่ยเขาจะรับการแจ้งเตือนได้พร้อมกันไหม ซึ่งผลออกมาแล้วนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาก็จะรับการแจ้งเตือนได้พร้อมกันเลยนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย Huawei เขาก็จะมีความ delay กว่านิดหนึ่งนั่นเองครับ และการตอบกลับของ Huawei ก็เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็สามารถตอบกลับข้อความแบบ big ได้อย่างเดียวครับ ไม่สามารถตอบกลับได้แบบอื่นครับ และสำหรับการโทรนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้เนี่ยเขาก็สามารถโทรได้ปกติเลยนะ เวลาที่เรานำไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ แต่สำหรับ Apple Watch แล้วเนี่ยเขาจะมีความได้เปรียบกว่านะครับ นั่นก็คือเขาเนี่ยสามารถโทรผ่าน FaceTime Audio ได้เลยนะครับ ซึ่งคุณภาพเสียงเนี่ยก็จะเท่ากันเลยนะครับ เหมือนกับตอนที่เราโทรศัพท์ปกติเลยครับ แต่สำหรับ Huawei แล้วนะครับเขาก็จะมีความพิเศษกว่าในเวลาที่เรานำไปเชื่อมต่อกับ iPhone นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีข้อพิเศษแล้วก็มีความสามารถยังไงบ้าง เราก็แนะนำให้ไปดูคลิปก่อนหน้าครับ แล้วก็ทดสอบแล้วก็ทดลองให้ดูกันแล้วครับ อันนี้ก็แนะนำให้ไปดูคลิปนั้นเลยครับ ถัดมานะครับสำหรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าสำหรับ Apple Watch แล้วเนี่ยเขาจะเชื่อมต่อได้แค่ระบบปฏิบัติการเดียวนะครับนั่นก็คือ iOS นั่นเองครับซึ่งนาฬิกา 1 เครื่องเนี่ยก็จะต่อกับ iPhone ได้แค่เครื่องเดียวนะครับแต่ iPhone 1 เครื่องก็จะสามารถเชื่อมต่อกับ Apple Watch เนี่ยได้หลายเครื่อง เราจำเป็นที่ต้องเข้าไปตั้งค่าใน Family Setting ก่อนนั่นเองครับและสำหรับ Huawei นะครับเขาก็รองรับได้หลากหลายระบบปฏิบัติการเลยนะครับทั้ง iOS Android แล้วก็ Huawei ของเขาเลยนั่นเองครับสำหรับการใช้งานร่วมกับแต่ละ OS นะครับสำหรับ Apple Watch Series 7 แล้วเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับ Watch OS 8 นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยก็จะมีการอัปเดตให้เราเนี่ยได้ใช้งานกับ Watch OS 9 แล้วครับแต่ว่าที่โฟนทดลองเนี่ยก็จะทดลองอยู่กับ Watch OS 8 อยู่นะ อันนี้เนี่ยต้องบอกให้ทราบกันก่อนครับและถ้าจะพูดถึงประสบการณ์ในการใช้งานกับ Watch OS 8 แล้วนะครับซึ่งก็ไม่ว่าจะ Watch OS ไหนเนี่ย Apple เขาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ลื่นไหลมากๆเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ต้องชมทาง Apple เลยนะครับว่าทำออกมาได้ดีมาก รวมไปถึงหน้าปัดนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็สามารถ custom ได้เยอะมาก แล้วก็ละเอียดมากอีกด้วยนะครับ ตั้งแต่ที่ได้ลองมาเนี่ยก็ถือว่าละเอียดมากที่สุดแล้วนะในตลาด Smart Watch นะครับ และสิ่งที่อยากจะชม Apple เลยนะครับนั่นก็คือความ simple ของเขานั่นเองครับ ซึ่งความ simple ของเขาตรงนี้เนี่ยก็เวลาที่เราใช้งานแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ใหม่นะครับ เพราะว่า การใช้งานของเขาก็จะเหมือนกับตอนที่เราใช้งานบน iPhone เลยนะครับ ก็สามารถเรียนรู้กันได้แบบไวๆเลยครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ใหม่ แต่สำหรับ Huawei Watch GT3 Pro แล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยถ้าถามว่าใช้งานได้ลื่นไหลไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องตอบกันตรงๆว่าอาจจะลื่นไหลไม่เท่ากับตัว Apple Watch นะครับ เพราะว่าอย่างเวลาที่เราเลื่อนหน้าจอหรือ scroll หน้าจอเนี่ยมันก็จะมีอาการกระตุกหรือว่าหน่วงๆให้เราได้เห็นอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเกิดจากระบบปฏิบัติการของเขาหรือว่าหน้าจอของเขาที่มี refresh rate ที่ต่ำนะครับ เพราะว่าเวลาที่ใช้งานแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกแบบนั้นจริงๆครับ และสิ่งที่อยากจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือการ custom หน้าปัดของเขานั่นเองครับ ซึ่งการ custom หน้าปัดของเขาเนี่ยถามว่ามีการพัฒนาให้มีการ custom ได้เยอะขึ้นไหมก็อันนี้เนี่ยมีการพัฒนามาแล้วนะให้เรามีการ custom หน้าปัดได้หลากหลายมากขึ้น แต่ก็อาจจะไม่ได้หลากหลายเท่ากับตัวของ Apple Watch นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการปรับได้หลากหลายกว่า แล้วก็ละเอียดกว่านั่นเองครับ แล้วก็การใช้งานทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราใช้งานครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะต้องปรับตัวกันใหม่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมี gesture บางอย่างที่ไม่ได้เหมือนกับค่ายอื่นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยการเรียนรู้ใหม่นั่นเองครับ และสิ่งที่อยากจะฝาก Huawei แก้ไขเลยนะครับ นั่นก็คือการ Custom Quick Setting นั่นเองครับ ซึ่งการ Custom Quick Setting ของทาง Huawei เนี่ยเราจะไม่สามารถทำได้นะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ Quick Setting ที่เขามีการเซตมาให้เลย ไม่สามารถที่จะปรับไปเป็นอย่างอื่นได้ หรือเราไม่สามารถที่จะเพิ่มเป็นการตั้งค่าอย่างอื่นได้ ที่จะสามารถใช้งานได้แบบไวๆนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามาเทียบกับทาง Apple แล้วเนี่ย Apple เนี่ยเขาก็จะสามารถ Custom Quick Setting ได้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเราอยากจะใช้การตั้งค่าแบบไวๆแบบอื่นที่ไม่ได้มีการ fix เอาไว้นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะต้องฝากทาง Huawei ไว้เป็นการบ้านอีกทีหนึ่งครับ ถัดมานะครับนั่นก็คือฟีเจอร์การวัดสุขภาพนั่นเองนะครับสำหรับฟีเจอร์การวัดสุขภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักๆเลยนะครับที่คนคนนึงเนี่ยจะเลือกซื้อสมาร์ทวอชเรือนหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแยกให้ดูกันนะครับว่าแต่ละเรือนเนี่ยมีการทำงานยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีข้อแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวโฟนจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 หัวข้อย่อยนะครับ นั่นก็คือการวัดการเคลื่อนไหว แล้วก็การวัดการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็การวัดสุขภาพทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่การออกกำลังกายนะ แล้วก็การจัดการข้อมูลสุขภาพของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มากันในเรื่องของการวัดการออกกำลังกาย แล้วก็การตรวจจับการเคลื่อนไหวกันเลยครับ ซึ่งการวัดการออกกำลังกายนะ เท่าที่โฟนลองแล้วเนี่ย เวลาที่โฟนออกกำลังกายโฟนก็จะวัด 2 เครื่องเนี่ยพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งผลที่ได้ออกมาเลยนะครับ นั่นก็คือของ Huawei เนี่ยเขาก็จะได้เปรียบนะครับ ซึ่ง Huawei เนี่ยเขาจะมีการแบ่งออกมาเป็นหลาย ๆ ระดับนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะสามารถบอกได้ว่าขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยหัวใจของเรามีการทำงานในระดับไหน และตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราพักนะครับ การทำงานของหัวใจของเราเนี่ยมันก็จะมีการทำงานที่ต่ำลง ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับการเผาผลาญแคลอรี่ของเรานั่นเอง ตรงนี้เนี่ยการเผาผลาญแคลอรี่ของเราก็จะมีการทำงานที่ช้าลงตามไปด้วย ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกันนั่นเองครับ แต่ถ้านำไปเทียบกับตัวของ Apple Watch นะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เรากดวัดไปครั้งแรกแล้วใช่ไหม ตัวเลขเนี่ยมันก็จะรันไปเรื่อยๆ ซึ่งเวลาที่โฟนออกกำลังกายและโฟนพักเนี่ยตัวเลขมันก็จะรันอยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะไม่มีการทำงานที่ช้าลง หรือว่าการตรวจวัดที่ช้าลงตามไปด้วยตามที่เราพักกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าการทำงานของ Huawei ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีความที่เที่ยงตรงกว่านั่นเองครับ และสำหรับการตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับในเรื่องของการนับจำนวนก้าวนะครับหรือว่าการเดินขึ้นบันไดเนี่ยอันนี้เนี่ยก็สามารถบอกได้ถูกต้องครบถ้วนเลยครับ แต่ตรงนี้นะครับ Apple Watch เนี่ยเขาก็สามารถบอกข้อมูลได้มีความหลากหลาย แล้วก็มีความละเอียดกว่านั่นเองครับ อย่างเช่น การบอกข้อมูลการเผาผลาญพลังงานขณะที่เรากำลังนั่งพักนะครับ หรือว่าระยะเวลาในการยืนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็สามารถบอกออกมาได้เป็นจำนวนนาทีเลยนะว่าเราเนี่ยยืนไปแล้วกี่นาทีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆ และตรงนี้เนี่ย Huawei เขาก็ยังไม่สามารถทำได้นะ ซึ่งก็เป็นข้อสังเกตเอาไว้เหมือนกันครับสำหรับการวัดสุขภาพทั่วไปนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ออกมาได้ดีใกล้เคียงกันเลยครับ แต่ว่าของทาง Huawei เนี่ยเขาก็จะมีฟีเจอร์การวัดสุขภาพที่มันมีความหลากหลายกว่านะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในส่วนที่ Apple Watch ยังทำไม่ได้ แต่ว่า Huawei ทำได้นะครับ นั่นก็คือการวัดความเครียดและก็การวัดอุณหภูมิของผิวนั่นเองครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยทาง Huawei เขาก็ได้ใส่มาให้เราใช้งานหลายรุ่นแล้วนะครับ และถัดไปนะครับสิ่งที่เขาทำได้เหมือนกันเลยนะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์การตรวจจับการนอนนั่นเองนะครับสำหรับฟีเจอร์การตรวจจับการนอนนะครับ อันนี้เนี่ยสำหรับ Apple Watch เนี่ยที่มาพร้อมกับ Watch OS 8 แล้วเนี่ยเขาจะยังไม่สามารถบอก stage การนอนของเราได้นะว่าการนอนแต่ละ stage ของเราเนี่ยมียังไงบ้าง แต่ว่าเร็วๆนี้นะครับ Apple ก็ได้มีการปล่อย Watch OS 9 แล้วนะครับที่เราจะสามารถดู stage การนอนของเราได้ว่ามีระยะเวลาในการนอนไปเท่าไหร่บ้างครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยทาง Huawei เขาก็ดูได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูได้มาหลายรุ่นแล้วนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีของทาง Huawei เลยครับ แล้วถ้าถามกันตรงๆนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันมีการวัดออกมาได้แม่นยำกว่านะครับโฟนก็ตอบตรงๆนะครับว่าโฟนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันมีการวัดออกมาได้แม่นยำกว่า เพราะว่าเท่าที่โฟนลองแล้วก็โฟนรู้สึกเนี่ยโฟนรู้สึกว่า 2 ตัวนี้เขาจะมีการวัดตอนที่เราตื่นเนี่ยแตกต่างกันนะอย่างตัว Apple Watch เนี่ยเขาก็จะมีการตรวจจับตอนที่เราตื่นแล้วแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่รู้สึกตัวนะ อันนี้เนี่ยเหมือนเขาจะวัดได้ตรวจจับได้ตอนนั้นนะ แต่ว่าอย่างตัว Huawei เนี่ยเขาจะมีการตรวจจับในขณะที่แบบเราตื่นแล้วก็เรารู้สึกตัวนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวตัวเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาจะตรวจจับได้ตอนนั้นนะครับ ซึ่งผลที่ได้ออกมาในแต่ละครั้งนะครับ การตื่นของ Apple Watch เนี่ยมันจะมีการตื่นที่เร็วกว่าตัว Huawei นั่นเองครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้มันก็แตกต่างกันนะ ประมาณสัก 10-15 นาทีเนี่ยประมาณนี้ในการตรวจทุกๆ ครั้งที่เท่าที่โฟนลองครับ ผลก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับ และสำหรับการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับเท่าที่โฟนลอง 2 เครื่องนี้พร้อมกันเลยเนี่ยนั่นก็คือผลออกมาเนี่ยของเขามีความใกล้เคียงกันเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทั้งคู่เลยแต่ถ้าถามว่า 2 เครื่องนี้เครื่องไหนมีการวัดออกมาได้ถี่กว่านะอันนี้โฟนก็ต้องตอบได้เลยว่า Huawei เนี่ยเขามีการวัดออกมาได้ถี่กว่าซึ่งเท่าที่โฟนดูข้อมูลแล้วเนี่ย Huawei เขาจะมีการวัดออกมาทุกครึ่งชั่วโมงเลยนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการวัดตลอดทุกครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้ามาเทียบกันดูแล้วเนี่ยสำหรับ Apple Watch เนี่ยเขาจะมีการวัดที่แรนดอมกว่านะอย่างบางครั้งเนี่ยก็จะแบบวัด 1 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งหรือว่าครึ่งชั่วโมงต่อ 1 ครั้งหรือว่า 40 นาทีต่อ 1 ครั้งอันนี้เนี่ยมันก็จะมีการแรนดอมไปนั่นเองซึ่งถ้าถามว่าตัวไหนมันมีความต่อเนื่องกว่าก็ต้องตอบได้เลยว่า Huawei มันมีความต่อเนื่องกว่าครับสำหรับการวัด heart rate นะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าเป็นฟีเจอร์แรกๆเลยนะครับที่ถูกใส่เข้ามาใน Smart Watch นะครับแล้วก็หลังจากที่มีการปล่อยออกมาหลายรุ่นแล้วเนี่ยก็มีการพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับซึ่งก็สามารถทำออกมาได้ดีทั้งคู่ครับมาถึงเรื่องสุดท้ายของสุขภาพกันแล้วนะครับนั่นก็คือการจัดการข้อมูลสุขภาพของเรานั่นเองครับซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการจัดการข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะอย่างทาง Apple เนี่ยเขาก็จะมีการดึงข้อมูลเข้าไปในแอป Health ของทาง Apple นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็สามารถบอกออกมาได้เลยนะว่าจำนวนแคลอรี่ที่เรามีการ Active เนี่ยมีการเผาผลาญไปแล้วเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงระยะเวลาในการออกกำลังกายของเรานะครับและจุดสังเกตเลยนะครับสำหรับ Health ของ Apple เนี่ยนั่นก็คือการแสดงผลการวัดออกซิเจนในเลือดนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่สามารถบอกเราได้แบบละเอียดนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูข้อมูลแบบละเอียดอีกทีหนึ่งครับและสำหรับการจัดการสุขภาพของทาง Huawei นะครับสำหรับ Huawei เนี่ยเขาก็มี Huawei Health เหมือนกันซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าทาง Huawei เนี่ยเขาสามารถดูได้ง่ายกว่าแต่ว่าอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับทาง Apple นะครับอันนี้เนี่ยก็ลองไปใช้กันดูได้สำหรับเรื่องถัดมานะครับนั่นก็คือการใช้งานแบตเตอรี่นั่นเองนะครับสำหรับ Apple Watch Series 7 แล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใช้งานแล้วไม่ได้เปิด Always On Display นะครับเขาจะอยู่สูงสุดได้ประมาณ 2 วันครึ่งนะอันนี้เนี่ยเท่าที่โฟนลองนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีการเปิด Always On Display ไปด้วยแล้วก็มีการวัดการออกกำลังกายไปด้วยเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาจะอยู่ได้สูงสุดเลยเนี่ยประมาณ 1 วันกับอีกครึ่งวันนะก็จะเต็มที่ที่สุดสำหรับ Apple Watch Series 7 แล้วครับแต่สำหรับ Huawei แล้วครับ Maximum สุดๆเลยเนี่ยเขาจะอยู่ได้ประมาณ 9-10 วันเลยเนี่ยแบบไม่เปิด Always On Display นะแต่ถ้าสมมุติว่ามีการเปิด Always On Display แล้วเนี่ยแล้วก็ใช้งานไปเนี่ย Maximum อาจจะลดหลั่นลงมานะครับอยู่ที่ประมาณ 6-7 วัน ก็จะถือว่าอยู่ได้นานสุดๆของเขาแล้วครับก็ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับก็โฟนก็ใช้งานยาวๆไปเลยจนลืมชาร์จไปเลยก็มีนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีของทาง Huawei ครับสำหรับการเล่นมีเดียนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับ Apple Watch แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็น Smart Watch แบรนด์แรกๆนะครับที่ถูกปล่อยออกมาแล้วก็มีการพัฒนาออกมาหลายรุ่นหลายสมัยแล้วนะครับสิ่งที่เหมือนกันเลยเนี่ยนั่นก็คือการเล่นมีเดียของเขานั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะไม่สามารถเล่นมีเดียโดยตรงผ่านเครื่องของเขานะครับโดยตรงนี้จำเป็นที่จะต้องอาศัยการเชื่อมต่อกับหูฟังหรือว่า การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับเพื่อควบคุมการเล่นมีเดียอีกทีนึงนั่นเองครับแต่สำหรับ Huawei Watch GT3 Pro แล้วเนี่ยเขาสามารถเล่นมีเดียโดยตรงผ่านเครื่องของเขาเลยนั่นเองนะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือว่าหูฟังก่อนนะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีของทาง Huawei อีกข้อหนึ่งเลยครับ ซึ่งข้อมูลที่โฟนนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่โฟนเนี่ยรวบรวมมาแบบละเอียดเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวโฟนจะมาสรุปกันให้ฟังแบบสั้นๆกันอีกทีนึงว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับสำหรับการแจ้งเตือนและการตอบกลับนะครับ Apple Watch Series 7 เนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนที่ดีกว่าและก็ไวกว่านะครับรวมไปถึงการตอบกลับเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายกว่าครับสำหรับการโทรเนี่ย Apple Watch Series 7 เนี่ยเขาก็จะสามารถโทรปกติได้แล้วก็รวมไปถึงการโทรแบบ FaceTime อีกด้วยครับแต่ทาง Huawei เนี่ยเขาก็จะสามารถโทรแบบปกติได้รวมไปถึงการโทรผ่าน LINE แล้วก็ Messenger เนี่ยแต่อันนี้เนี่ยก็จะต้องเชื่อมต่อผ่านทาง iOS เท่านั้นนะครับและสำหรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ครับ Apple Watch Series 7 เขาก็จะเชื่อมต่อได้แค่ iPhone เพียงเท่านั้นนะครับแต่ Huawei เนี่ยเขาก็จะมีข้อดีนั่นก็คือสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Huawei Android แล้วก็ iOS เลยครับสำหรับการวัดสุขภาพและการออกกำลังกายนะครับสำหรับ Apple Watch Series 7 แล้วเนี่ยก็จะสามารถวัดสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่านะครับแล้วก็จำแนกข้อมูลออกมาได้ละเอียดกว่านั่นเองครับแต่ก็จะไม่สามารถดึงข้อมูลการวัดออกซิเจนออกมาได้ละเอียดเท่ากับทาง Huawei นะครับและข้อดีของทาง Huawei นะครับนั่นก็คือเขาสามารถวัดข้อมูลสุขภาพออกมาได้มีความหลากหลายกว่านะครับเช่นข้อมูลอุณหภูมิผิวนะครับหรือว่าการวัดความเครียดนั่นเองนะครับรวมไปถึงการแสดงผลนะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถดูข้อมูลได้ง่ายกว่านั่นเองครับและในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแน่นอนว่าทาง Huawei เนี่ยเขาก็จะอยู่ได้นานกว่านะครับนั่นก็คืออยู่ได้ 9-10 วันนั่นเองครับและสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการเล่นมีเดียนั่นเองครับตรงนี้เนี่ย Huawei เขาก็กินขาดเหมือนกันครับเพราะว่า Huawei เขาสามารถเล่นได้หลากหลายกว่าและก็อิสระกว่าโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อกับหูฟังหรือว่าโทรศัพท์นั่นเองครับและสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าแต่ละเรือนเนี่ยเหมาะกับใครนะครับก็ต้องตอบได้เลยว่าสำหรับ Apple Watch แล้วเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับสายไลฟ์สไตล์มากกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถรับแจ้งเตือนได้ดีกว่าหรือว่าการใช้งานที่มันมีความที่ง่ายกว่านั่นเองครับและสำหรับ Huawei Watch GT3 Pro ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับสายเล่นกีฬาหรือว่าสายคนรักสุขภาพนะครับอันนี้เนี่ยก็จะถือว่าเหมาะมากก็ได้ฟังข้อมูลกันไปทั้งหมดแล้วนะครับว่าแต่ละเรือนเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างและสำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือว่าอยากพูดคุยกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับและสำหรับวันนี้นะครับโฟนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ